ตอบดีมาก ได้ปุ๋ยไง มาไปใส่ตรงไหนตรงไหน นี่คือประโยชน์ เราก็จะได้เห็น ไว้ประมาณยังไง
ปรับพื้นเรียบร้อยแล้วฮะ เสาขึ้นแล้ว แต่ก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเสริมเสาอีกครับ
ขนาดหลุมยังไม่ได้วัดจริง แต่ว่าทฤษฎีที่เขาบอกเรามา
หลุม ปรับพื้นหลุม แล้วก็ขุดเสา วัดขุดเสา แล้วก็ไปตัดเสา ลึกประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็ประมาณหมูก็ประมาณห้าตั๋วครับ
ประมาณห้าตั๋ว
ใช่
ตกลงว่าตอนนี้ทำหลุมแล้ว อีกหน่อยเราจะได้ไปช่วยกันหาเศษไม้รองก้นหลุมใช่ไหม
ใช่ครับ
เสร็จจากเศษไม้แล้วเราจะได้เอาอะไรใส่เข้าไปอีก
สัญลักษณ์พร้อมสู้ก่อน หนึ่ง สอง สาม เชิญครับ
อันนั้นหมู่ไหนเจ้า หมู่ไหน หมู่รวม
อ๋อ เปิ้นเอามาใส่แล้วก็มี
นึกว่าจะห่มดินมันอยู่ ห่มก็จะหลายคนได้เป๋นก๋านได้คุออกก็ไปไฮ่นามันอยู่เนาะ ปลูกนาอยู่อะ
ตี้เฮาบ่เกยเยียะก็มาเยียะเหียเนี่ย อย่างห่มดินอย่างเอี้ยนะเจ้า บ้านเฮาห่มดินเฉพาะว่าปลูกหอมเต้าอั้น แต่เดี๋ยวนี้เปิ้นห่มทุกอย่างเลยนะเจ้า ห่มหื้อว่าเลี้ยงดิน หื้อดินเลี้ยงพืชนะเจ้า ดินจะได้ชุ่มชื่น ได้ปุ๋ยเอี้ยค่ะ แหมเจ้า หว่านผัก หว่านปลูกหอม ค่ะ
หลายอย่างเจ้า ปลูกผัก ปลูกบะเขีย พริกหนุ่ม พริกสะปะเจ้า บะเขีย ต้นไม้ยืนต้นเจ้า เจ้า ทำของใส่ไก่ เจ้า เจ้า มีความสุขเจ้า <laughs> ได้ความฮู้หลายอย่างเนาะ ก็เอาไปใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันนะเจ้า กลับไปบ้านก็จบจากนี้ก็จะไปใจ๊กับชีวิตประจ๋ำวันนะเจ้า กับครอบครัวเจ้า
ปลูกต้นไม้เจ้า ไม้ผลคือมีทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ยืนต้นเจ้า ดีใจ๋เจ้าตี้มาได้ทำในตรงนี้เจ้า กลับไปบ้านก็จะได้บอกหื้อคนตี้บ้านได้ทำอย่างอี้เจ้า
ครับ
เจ้า
มันเริ่มเกิดตัวอ่อนแล้วครับ ครับ อันนี้ต้น
อ๋อ โอเค
ครับผม
ใบมัน เดี๋ยวคนออกนะ เอา คนอุดรน่ะ คนหน่อยเดี๋ยว
ทำหมูหลุมครับ เลี้ยงหมูหลุมครับผม
แล้วบ้านมีหมูก่อ
อยู่บ้านมีครับ แต่ว่าคันอยากเลี้ยงอยู่ครับ เพราะว่ามัน ถ้าเลี้ยงแล้วมันกินไม่ค่อยแรงครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยอะไรอย่างสารพัดครับ เปิ้นก็มาสอนมาวิธีการเลี้ยงการทำนะครับผม ดีครับ มีความรู้หลายอย่างครับ
จะเอาไปพ่องนี่
หลุมนี่เฮาจะเอาเศษใบไม้ใบไผ่นะครับ เอาลงหลุมแล้วก็เอาแกลบ แกลบลงกำ ตอนนี้ทำคอกให้เสร็จอยู่ก่อน ครับ ขุดลงอยู่